สวัสดี ทุกท่านที่ดูรายการนี้อยู่ <laughs> รายการ AEC Plus Academy นะคะ วันนี้วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์เราก็จะกลับมาพบกับอีกครั้งหนึ่งในประเทศกัมพูชาค่ะ ที่จริงวันนี้นะคะเราก็มีคุยกับนัดคุยกับพี่นงไว้เนาะซึ่งก็มีหัวข้อเรื่องการตลาดด้วยแหละค่ะ ที่จะมาคุยกับพี่นงแต่ว่ามันมีธุระด่วน เพราะว่าตอนนี้มันมีข่าวอัปเดตล่าสุดนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดในกัมพูชาที่ดูจะร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ พี่หนงก็เลยเหมือนยังเคลียร์งานไม่ทันยังมาไม่ทันนะคะ เดี๋ยวขอยกยอดไปรอบหน้าในการไลฟ์เรื่องหัวข้อเรื่องการตลาดกับทางกูรูพี่นงนะจ๊ะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาเกาะติดเกาะแน่น <laughs> กับสถานการณ์โควิดนะ ตอนนี้ที่กัมพูชาเป็นยังไงบ้าง ถ้าอยากจะรู้นะคะ ก็ต้องฟังไลฟ์นี้นะคะ แล้วก็ห้ามออกจากไลฟ์นี้เลย แล้วคุณจะรู้สึก กลัว เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่หรอกไม่ เดี๋ยวครูให้กลัวอ่ะเดี๋ยวให้คุณจันทรานะคะ
<laughs>
เล่าหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูค่ะหนูค่ะตอนนี้หนูอยู่ที่
จันทรา สวัสดีจ้าจุมเรียบซัว
ค่ะพี่
พี่บีมเขาวหลังต้องทัก
ค่ะจุเรียบตัวชาวบางชัย
ต้องทักต้องทักประเทศ
ประเทศกัมพูชา
ไหน ก็ต้องทักภาษาประเทศนั้นนะ
ต้องจุ่มเรียบซัวแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
โอเค เล่ามาเลยค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะที่กัมพูชา
ก็ตอนนี้อะค่ะพี่ก็เริ่มมีคนติดโควิดก็เยอะขึ้นทุกวันค่ะพี่แต่ว่าหนูก็ไม่รู้ตัวเลขชัดเจนว่ามีกี่คนแล้วใช่ไหมนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ที่สำคัญน่ะทาง เขาเรียกว่านะคะ รัฐบาลเขาอะเหมือนเขาประกาศให้เราระวังตัวถ้าไม่จำเป็นห้ามออกจากบ้านค่ะ
โอ้
ค่ะแล้วก็อยู่ที่พนมเปญก็คนเขาก็เริ่มกลัวมากคือเหมือนเงียบอะบางคนก็จะไม่ไปไหนเลยจะซื้อของแล้วเหมือนจะแบบ
ถ้าไม่จำ
จะอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่เหมือนแต่ก่อนที่เขาตอนเย็นก็จะออกไปเที่ยวอะไรเงี้ยเลิกแบบนอกจากที่เขาเลิกงานแล้วอะแต่ตอนเนี้ยไม่มีค่ะไม่มีจริงๆเงียบเลย
เงียบเลย โอ้แล้วเวลาไปซื้อของไปซื้ออาหารตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะยังไปซื้อได้อยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ซื้อได้ค่ะแต่คนเขากลัวเองบางคนตอนนี้เขาเลือกซื้อทางออนไลน์มากกว่าเพราะว่าไอเนี่ยพวกแบบกับข้าวอะไรๆคือมีแบบสั่งได้หมดเลยคือไม่ต้องไปเองก็ได้ค่ะอันนี้
อืม
ก็ซื้อได้ค่ะแต่คนเขากลัวเองบางคนตอนนี้เขาเลือก
สะดวก สำหรับคนที่เขาจะไม่กล้าไปตลาดนะคะแล้วส่วนตามตลาดต่างๆเป็นเหมือนแบบตลาดโอรุไซตลาดโอลิมปิกเขาก็ยังเปิดขายปกติแต่แค่แม่ค้าบางส่วนก็กลัวเขาก็มีปิดบ้างบางคนก็ไม่ปิดเขาก็เปิด
<laughs>
เหมือนที่เคยเหมือนทุกวันนะคะพี่
ค่ะอ๋อ
แต่แค่คนก็ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ค่ะ
เอาแล้วเรื่องการงานล่ะคะคนที่ต้องไปทำงานทำไงคะทำงานจากที่บ้านเหรอคะ work from home
คนทำงานใช่ไหมคะคืออย่างเงี้ยหนูจริงๆแล้วถ้าเป็นพนักงานของร้านอาหารอ่ะเขาก็มีปิดบังแล้วนะเพราะว่าตามธนาคารบ้างร้านอาหารตามที่เที่ยวที่ผับคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีปิดบางส่วนแล้วนะคะพี่แต่ก็ยังไม่ทุกที่อะค่ะแล้วพนักงานเขาก็มีสลับกันทำอ่ะ
อืม
อืมพี่
ค่ะ
แล้วพวกบริษัทล่ะคะ
บีมต้องถามแล้วล่ะพี่บีมต้องถามก่อนแล้วล่ะว่าตอนเนี้ยมันเกิดโควิดระลอกสองเนี่ยมันเป็นมายังไงบ้าง ต้นสายปลายเหตุเป็นยังไง
ตามนั้นตามนั้น <laughs>
คือสาเหตุเหรอคะคือหนูก็ดูจากข่าวเหมือนกันนะคะพี่ไทยคืออย่างเงี้ยหนูได้ยินคือเห็นเขาประกาศอันดับแรกตอนที่เขาปิดอีออนหนึ่งอะค่ะคือมีแบบ
อืม
คุณคือเหมือนแบบ คือป่าคนหนึ่งอะแกมาจากหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นยังไงแต่คือแบบนอกจากที่แกจะไปซื้อของที่อีออนอะตอนนั้นอะแล้วก็มีคนที่เขา
ค่ะ
ตรวจแล้วรู้ว่าแกมีโควิด-19ใช่ไหมคะ
อืม
ก็ติดมาจากแกนั่นแหละ แล้วก็มีคนที่จะรวมไปกับแกเนี่ยหลายๆคน คนที่รู้จักอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นติดต่อต่อกันมา
อืม
จนที่ทำให้เขาต้องจำเป็นต้องปิดอีออนแล้วก็จะตรวจพนักงานทุกคนในอีออนนึงอ่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้เขาก็เปิดปกติแล้วนะคะ
อืม
แต่แค่คนยังไม่เข้าไปเดินเหมือนเดิม
แล้วป้าคนนั้นเขาติดมาจาก
เหรออย่างนี้
ค่ะ
ไหนล่ะคะ
ใช่ใช่นั่นแหละ
ยังไงนะคะพี่ดิมขอไม่
ป้าคนนั้นเขาติดมาจากไหนอะคะ
หนูก็ไม่ชัดเจนนะคะแต่แค่เห็นเขาประกาศว่ามันเป็นโควิดที่เกิดจาก เหมือนจากในเขาเรียกว่าประเทศกัมพูชาเขาเรียกว่า อะไรนะคะเหมือนแบบเป็นสหคมอ่ะเหมือนแบบไม่ใช่มาจากเมืองนอกไม่ใช่มาจาก คนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่คือหนูก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะแต่แค่รู้สึกเหมือนแบบเขาประกาศว่าเหมือนแบบ เราต้องระวังเพราะว่ามันจะติดในประเทศเองอ่ะพี่เข้าใจไหมมันจะเป็นประมาณนี้อะค่ะ
อืม ทีนี้อย่างนี้ก็พี่เนี่ยพอได้ข่าวเหมือนกันพี่คิดว่าข่าวนี้ไม่น่าจะเป็นวงแคบน่าจะเป็นวงกว้างอยู่ในเรื่องของ
ใช่ไหมคะ
ที่ติด ที่ติดเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะมาจากท่านผู้หญิงที่ท่านผู้หญิงสูงสุดเนี่ยก็จะเป็นโลกจุมเตียวถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่ถูกค่ะถูก
นะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นออกยาถูกไหมทีนี้
ใช่แล้วค่ะ
เวลาจันทาพูดจันทาต้องพูด ยศให้ครบนะ
<laughs> ขอโทษค่ะพี่
<laughs> เออเออเออ
คือหนูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรือภาษาไทยคือบางยังไงคะ
นะ เออเออน่าจะมาจากลกจุมเตียวทีนี้เนี่ยก็คือพอลกจุมเตียวเนี่ยรู้สึกว่า
ใช่ ค่ะ
เขาไม่สบาย รู้สึกว่าจะไม่สบายหน้ามืดแล้วหกล้มเนี่ยเขาก็เลยไปเข้าโรงพยาบาลแล้วก็เลยไปตรวจ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปคือพอดี ล้มอ่ะพอล้มก็เลยเข้าโรงพยาบาลง่ายๆเลยแล้วก็เลยมีการตรวจไปถึงโควิดนั่นแหละ
อ
ค่ะ
ว่าหน้ามืดเพราะอะไรนั่นแหละเขาก็เลยรู้ว่าเป็นโควิดทีนี้ก็เลยมาไล่ต้นสายปลายเหตุว่าเฮ้ยเขาติดมา
ืม อืม
ค่ะ
จากใครนั่นแหละ
ค่ะ
อืม
ก็เลยมีที่มาว่าหน้าเขาจะมีหลายสาเหตุหลายสาเหตุก็ อาจจะมีอีกสาเหตุหนึ่งคือลูกสาวท่านน่ะ เพิ่งกลับมาจากอเมริกา เมื่อเดือนตุลา
อ๋อ
ค่ะพี่
ลูกสาวท่านเพิ่งกลับมาจากที่อเมริกาเมื่อเดือนตุลาแล้วก็ น่าจะมีโอกาสที่จะเป็นลักษณะนั้นแล้วก็ทีนี้เนี่ย ประเด็นคือตอนนี้น่าจะเกิดโควิดแต่ผมคิดเราไม่รู้หรอกนะเพราะว่าเราพูดจาก ข่าวเนี่ยข่าวก็คือข่าวอ่ะแต่เราไม่รู้ความจริง
ค่ะใช่หนูเองก็เหมือนกันค่ะพี่
วันนี้ต้องบอก และออกตัวว่าเราเนี่ยพูดจาก ข่าวจริงๆไม่ใช่จากเรารู้จริงเลย นะว่าเราอาจจะพูดผิดถ้าพูดผิดคือต้องกราบขอประทานอภัยจริงๆ
ใช่ต้องพูดจากเขา
ทีนี้เราก็จริงๆที่พูดเนี่ยมันจะเป็นไตเติ้ล
ค่ะ
เท่านั้นเองว่าคือทางประเทศไทยเองเนี่ยก็ตอนนี้ก็ระวังในเรื่องของโควิดที่กำลังมาจากประเทศเพื่อนบ้านทางฝั่ง ของตะวันตกก็คือทางฝั่งตะวันออก ตะวันตกหรือตะวันตกก็คือฝั่งประเทศเมียนมา เพราะตอนนี้ก็ จริงๆประเทศเมียนมาวันนี้คือ100,000 คนแล้วนะเข้า 100,000 คนแล้ว
โอ้
โอ้
คือ
ค่ะ
ย
คนละพันบวกพันบวกทุกวันเนี่ยตอนนี้วันนี้คือ 100,000 คนแล้วแล้วก็ยังคงจะมีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ประเทศไทยก็เฝ้าระวังแล้วก็ตั้งกำแพงที่ ไม่ เวลาที่เข้าออกก็คือไม่ ให้ของเข้าออกอย่างเดียวแต่คนเนี่ยเขาเคยไม่ให้เข้าออกแต่ว่าก็มีเล็ดลอดมาอยู่เรื่อยๆทีเนี้ย ก็พอดีมาสถานการณ์ที่กัมพูชาเนี่ยพี่เคยได้ข่าวว่าจริงๆแล้วประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาก็จะใกล้ๆที่จะเปิดประเทศแล้วล่ะ
อืม
ใช่ไหมใกล้ๆจะเปิดประเทศแล้วนะแต่ว่าจังหวะมาพอดีเลยมาเรื่องของโควิดรอบสองเนี่ยเป็นเรื่องที่
รอบสองใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าที่ตอนนี้ที่พนมเปญเนี่ย เขา ไม่ใช่พนมเปญต้องใช้คำว่าที่กัมพูชาเลยวุ่นวายกันน่าดูแต่ตอนโดยเฉพาะพนมเปญ โดยเฉพาะพนมเปญตอนนี้ก็ต้องให้กำลังใจกันอะให้กำลังใจกันเพราะว่าต้องบอกเลยว่าโควิดเนี่ย คือมันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบ บวกกับ ความรู้หน้าที่ที่จะต้องป้องกันตัวเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเองอ่ะเราไปต่างประเทศหรือกลับมาจากต่างประเทศเนี่ยคือเราต้องรับผิดชอบตัวเองในเรื่องของรับผิดชอบต่อสังคมอ่ะว่าถ้าเกิดว่า เราติดหรือไม่ติดเราไม่รู้หรอกแต่ถ้าเราไปเนี่ยแล้วก็อย่างเช่นการกักตัวการควอรันทีน14วันหรือ20วันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย เพราะว่าถ้าเกิดไม่งั้นเนี่ยคือทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่พอบอกต้องกักตัว14วัน20วันเนี่ยก็พยายามที่จะหนีหรือว่าเลี่ยงที่จะไม่ควอรันทีนไงอย่างคนที่ชายแดนที่เข้ามาที่แถวเชียงรายแม่สายเนี่ยแม่สอดเนี่ยพวกเนี้ยก็เหมือนกันแต่ลักษณะนี้ก็เราไม่รู้หรอกว่ามันสาเหตุจากอะไรเพราะเราถ้าเราพูดไปเดี๋ยวมันผิดแล้วเราจะกลายเป็นเรามั่วไป
อืม อืม
แต่ว่าพอติดแล้ววันนี้มันก็มีสองส่วนที่ติดก็คือคนที่
ค่ะ
ที่เป็นคนที่นำเชื้อตัวหลักอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลหลายๆอย่างที่ คือต้องดูแลตัวเองอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าไปต่างประเทศแล้วกลับมาก็ต้องยอมกักตัวเพื่ออะไรเพื่อคนในประเทศนะเพื่อคนในครอบครัวคุณด้วยอ่ะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่กักตัวถ้าเกิดว่าคนที่ติดคนแรกเลยก็คือคนที่คุณรักแหละคือคนในครอบครัวเลยล่ะ
ใช่
ถูกไหมแล้วก็ลามมาถึงคนในประเทศของคุณเอง
ใช่ใช่
อันนี้เป็นเรื่องของความรับผิดชอบ แล้วก็นอกจากความรับผิดชอบของคนที่รู้ว่ามีความเสี่ยงแล้วเนี่ยก็คือความรับผิดชอบของคนในประเทศเองก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกับกินช้อนร้อนกินช้อน
กินช้อนกินร้อน
กินร้อนช้อนกลาง
ช้อนกลาง
ล้างมือใส่แมสตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ที่ ประเทศกัมพูชาด้วยนะจันทาแต่ทีนี้พี่บีมา
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ลองดูสถานการณ์วันนี้เท่าที่เอาอันนี้ส่วนผมนะ ก็ถามมาหลายๆคนก็ ตอนนี้สถานการณ์ก็ประมาณว่าตอนนี้มันเกิดจาก เสียมเรียบด้วย เพราะว่าท่านผู้หญิงเนี่ยก็ไปจากบ้านมีทั้งเสียมเรียบแล้วก็ที่พนมเปญด้วย แต่ตอนนี้พูดถึงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าบางกระแสนี่มาเป็นหมื่นเลยนะ มาเป็นหมื่นคนนะ
เป็นหมื่นเคสเหรอคะ
ใช่อันนี้เราต้องใช้คำว่า
หรอ
เราได้ข่าวแบบนั้นแต่ความเป็นจริงเราไม่รู้หรอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่
แต่ทีนี้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นจะกี่คนก็แล้วแต่เนี่ยก็จะ1คนหรือหมื่นคนเนี่ยมันก็คือติดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ขอให้ หายเร็วๆขอให้หมดเร็วๆแต่ทีนี้จันทา
ค่ะ
ให้พี่บีมเล่าถามสถานการณ์ต่อว่าตอนเนี้ยพอติดโควิดแล้วเนี่ยมันติดที่ไหนบ้างแล้วเฝ้าระวังยังไงแล้วก็สถานการณ์การค้าขายจะเป็นยังไงเดี๋ยวจันทาลองเล่าให้ฟังดิให้พี่บีมต่อ
แหมพี่ชายถามหมดแล้วอ่ะ <laughs> จะให้หนูถามอะไร
<laughs>
อ่ะน้องจนาเล่าเลยล่ะ
<laughs> ก็คือที่ขอเป็นตามตลาดก่อนแล้วกันนะคะพี่
เดี๋ยวมีอะไรพี่ถามต่อ ค่ะ
เพราะว่ายังไงอ่ะคือคนเขากลัวก็กลัวแต่ว่าเขาก็จำเป็นก็ต้องทำงานนะคะ ทุกคนเขาก็ต้องออกไปทำงานอย่างเงี้ยแต่แค่หนูสังเกตเห็นทุกคนเขาก็แบบระวังระวังมากเลยระวังขึ้นแบบเขากลัวจริงๆเขาก็เริ่มใส่ไอ้ หน้ากากอ่ะเป็นหน้ากากพลาสติกอะค่ะแล้วก็มีผ้าด้วยค่ะแล้วก็จะมีแอลกอฮอล์เช็ดมืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็มี
อืม
ไปไหนมาไหนก็มีติดอย่างเงี้ยค่ะแต่แค่มันไม่เหมือนเดิมเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาก็ชอบแบบ ยังไงคะเหมือนแบบ ไปเที่ยวเจอกันหรือว่าไปกินข้าวเป็นแบบหลายๆคนเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยพี่แต่ตอนนี้เขาก็พยายามจะไปแบบแยกแยกตัวแบบจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะ
อืม
แต่ยังไงอะคือแบบเขาจะพยายามที่จะไม่ออกข้างนอกเลยอะน้อย แล้วก็แม่ค้าพ่อค้าเหมือนที่บอกอะค่ะเพราะว่าหนูก็โทรถามพี่ๆที่รู้จักตามตลาดอะค่ะเขาก็ขายปกติแต่แค่ไม่มีคนเดินนะคะคือมันเงียบ
อืม ค่ะ อุ้ยอย่างนี้จะกระทบกับเศรษฐกิจเยอะไหมคะเนี่ย
อืมก็มีบ้างอะค่ะพี่ดิม
อืม เออ <laughs> จริงๆจริงๆแล้วมันตอนนี้นอกจากในพนมเปญเองมีที่ไหนบ้างคะที่ติดที่มีจำนวนคนที่ติดอะค่ะ
ค่ะ คือ มันก็มี ต่างจังหวัดใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วหนูก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่อะค่ะ แต่ที่เห็นข่าวเขาออกมาเนี่ย ก็เหมือนมีจังหวัดที่เขาห้ามอะก็มีเสียมเรียบกับ จังหวัดไหนนะอีกจังหวัดหนึ่งอะค่ะเดี๋ยวก่อนหนูขอนึกก่อนเพราะว่าอันนี้ใช่ค่ะเสียมเรียบเขาก็ห้ามที่จะไม่ให้มีงานแต่งค่ะ
เสียมเรียบเนาะ
แล้วก็มีจังหวัดหนึ่งที่น้องคนนึงเขาบอกเหมือนกันเขาก็มีการห้ามเหมือนกันเลยน่าจะเป็นกำปงจามมั้งคะเพราะว่าตอนนั้นน้องเขาทักมาเห็นหนูเพิ่งจะมีงานแต่งของน้องชายน้องเขาก็ทักมาถามว่าพี่ที่บัตรบองเขาไม่ได้ห้ามหมอที่งานแต่งอย่างเงี้ยหนูบอกว่าอ๋อคือเราทำก่อนอ่ะเขาอาจจะยังไม่ห้ามนะพี่ดิมก็เลยทำมาแล้วเขาบอกว่าที่บ้านหนูเขาห้ามเขาไม่ให้มีงานแต่ง
กำปงจาม อืม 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 อืม
ถ้ามีก็ต้องน้อยสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ให้มีการ เต้นการอะไรอย่างเงี้ยแค่กินแบบเงียบๆแล้วก็หางกันเลย โต๊ะหนึ่งเนี่ยจองกิน10 คนแล้วเขาก็จะมาแยกให้กินแค่5 คนอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องเขาบอกหนูเองอย่างนั้นนะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เออพี่ชัยถามหน่อยอย่างไอค่าไอสถิติโควิดในไทยอ่ะอันเนี้ยมันคือความมันคือตรงไหมพี่
ในไทยเหรอครับ
ใช่ที่ตอนนี้เขาแบบบอกว่าเหมือนเมื่อเช้ามันก็มีส่งมาแบบกรุงเทพเพิ่มมันกี่คนกี่คนเลยอย่างเงี้ยคือจริงไหมอันนี้คือจริงไหมพี่อยากรู้
อ๋อ เราต้องดูจากกระทรวงสาธารณสุขก็คือจบแล้ว
ก็คือจริงถูกไหมคะ
ไม่ถ้าจากกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องน่าจะจริงอะครับ
แล้วทำไมแบบกัมพูชานี่คือมันดูไม่ได้อะอยากรู้แบบเนี้ย
อ๋ออันนี้ก็ต้องคือเราก็ต้อง พูด แบบประนีประนอมกันนะ คือการปกครองในแต่ละประเทศเนี่ยไม่เหมือนกัน ของเราเนี่ยคือถ้าเราคนที่เมืองไทยเนี่ยคือการสื่อสารการข่าวสารอะไรพวกนี้เราเสรีมากๆมากมากมาก
ใช่
double มากเลย เพราะว่าเราเนี่ยเราคิดว่าเราคิดไม่พอใจอะไรเราก็ประท้วงได้ ไม่อยากจะบอกอะไรก็พูดได้แต่ว่าอย่างประเทศบางประเทศเนี่ย ก็มีข้อจำกัด ก็มีข้อจำกัดในเรื่องของการให้ข่าว ถ้าเขาคิดว่าข่าวนั้นจะมีผลกระทบกับเสรีภาพทางการเมืองหรือว่าเสรีภาพการปกครองหรือว่าเสรีภาพทางเศรษฐกิจเนี่ยถ้าเขาคิดว่ามันมีผลเขาก็จะ อาจจะเป็นคนการควบคุม ให้ข่าวเนี่ยมันอยู่ในกรอบที่ไม่มีผลกระทบนั้น เพราะฉะนั้นข่าวต่างๆอะไรพวกนี้ในประเทศต่างๆอ่ะมันก็ อาจจะถูกรัฐบาลเนี่ยควบคุมไงพี่บีมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ข้อมูลจริงเนี่ยมันก็อีกเรื่องนึงเพราะฉะนั้นข้อมูลจริง กับข้อมูล จริงเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกอันไหนคือข้อมูลจริง <laughs> ใช่ไหมแม้แต่คนอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยจันทาเองเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่พัตบอง ใช่ไหมจะพาเข้ามาหลบโควิดอยู่ที่พัตบองเนี่ยก็ต้องบอกว่าจันทาเองก็ยังไม่รู้ข่าวเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาคือการให้ข่าวในประเทศเขาอะเขาถูกปิดไง
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะพี่ ค่ะ ใช่ค่ะแล้ว
ถูก
ก็เลย
หนูว่า
ปิดคือ
แบบยิ่ง
จริงๆ
ไม่ใช่
แย่เนอะ
หนู
ถูกไม่ได้โทษขอโทษคือถูกให้อยู่การให้ข่าวอยู่ในกรอบ ที่ไม่มีผลกระทบกับประเทศ
ค่ะ
พี่บีม
แล้วก็พอไม่แจ้งกันว่าได้ตอนนี้มีกี่คนแล้วติดที่ตรงไหนบ้างจังหวัดไหนบ้างคนมันก็ไม่รู้ไหมคนมันก็แบบไปติดกันมากยิ่งขึ้นไหมพี่
ใช่
อันนี้ก็จะมีผล ก็จะมีคือมีได้มีเสียนั่นแหละบางทีมก็จะมีเสียเรื่องนี้แหละเรื่องพอคนไม่รู้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเกิด
อืม ใช่
ในเรื่องของไม่ได้ตั้งรับไม่ได้ระวังตัวเพราะจริงๆแล้วคนกัมพูชาเนี่ยเป็นคนที่ระวังตัวมากๆเลยนะคือแค่รู้ว่ามีคนเดียวเนี่ย ไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่แต่ทั้งประเทศพร้อมจะอยู่ที่บ้านถูกไหมจันทา
ใช่ค่ะพี่ จริงๆค่ะ
แต่ทีนี้มันอาจจะเลยเถิดแล้วก็อาจจะไม่ทันละมาเตือนตอนนี้ไม่ทันละมันอาจจะลามละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เรื่องนี้มันก็เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่ คือทุกอย่างมีได้มีเสีย คือ ก็ได้ในเรื่องของความเสถียรภาพของสิ่งที่ตัวเองต้องการแต่ว่าบางทีเนี่ยไอ้ข่าวสารที่ทันเหตุการณ์เนี่ยมันก็จะเป็นผลทำให้ตั้งรับถูกแต่ตอนนี้ก็จะมีเนี่ยในไอ้ผลเสียที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยแหละพี่บีม
อืม
ก็อย่างเทียบ คือ ก็เหมือนจีนเนี่ยจีนเขาก็ ปิดกั้นข่าวสารนะพี่บีม จีนเขาก็ปิดกั้นข่าวสารการรับรู้ของประชาชน มาช่วงก่อน10 กว่าปีที่ผ่านมา
อืม
ก็คือเขาก็เพิ่งมาเปิดเนี่ยเพิ่งมาเปิดโอเพนเนี่ยเรื่องของการรับข่าวสารได้ มากขึ้นในระดับหนึ่งประชาชนเริ่มจะให้ความเห็นได้ในนิดนิดหน่อยหน่อยละถ้าแต่สมัยก่อนนี่คือไม่ได้เลยคือแม้แต่จะคุยกันหลายๆคนก็ยังไม่ได้เลย การพูดกันทางการเมืองแต่ว่าวันเนี้ยก็ต้องบอกว่าอย่างจีนเนี่ยเขาก็ ถือว่าเขาก็ปิดกั้นข่าวสารนะแม้แต่แอปพลิเคชันอะไรต่างๆเนี่ยเขายังใช้ของประเทศของตัวเขาเองเลย เพื่ออะไรเพื่อปกป้องเสถียรภาพทางการเมืองเขาไง
ใช่ใช่ ใช่
อันนี้ก็เป็นข้อดีนะเป็นข้อดีเพราะว่าจีนนี่มีประชากร
ใช่ใช่
เป็นพันล้านอ่ะคือถ้าเขาไม่ทำอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้จะปกป้องยังไงเพราะว่าข่าวเท็จข่าวลวงถ้าเกิดว่าข่าวเท็จข่าวลวงนั้นวันใดวันหนึ่งมันทำให้เกิดเสถียรภาพของทางการเมืองของการปกครองเนี่ยมีผลเนี่ย ซึ่งมันก็จะมีผลแน่นอนเพราะว่าไอ้การปลอมข่าวเนี่ยคือข่าวปลอมเนี่ยคือคนจะเสียเชื่อ เพราะข่าวปลอมเนี่ยมันเชื่อง่ายพอข่าวจริงเนี่ยมันเชื่อยากบางทีมันจะเป็นอย่างนั้นนะอย่างจีนเนี่ยเขาก็จำเป็นที่จะต้องทำแอปพลิเคชันของเขาเองเพื่อตีกรอบการให้ข่าวสารกับประชาชนเนี่ย
อืม
เพื่อก็คือเป้าหมายก็คือเพื่อเสถียรภาพ ของประเทศนั่นแหละ แต่นี่ก็เหมือนกันที่กัมพูชาก็คงเหมือนกันแหละแต่ว่าทีนี้มันเรื่องของโควิดเนี่ยมัน
อืม มันไปไกลแล้วอะ
ทีนี้มันการให้ข่าวสารเนี่ยพอช้าปุ๊บเนี่ย
โอ้มันไม่ได้เลยเนาะพี่สำคัญมากอะ
หรือ มันก็เลย นี่บางข่าวนี่เขาว่าเป็นหมื่น แต่เราไอ้ข่าวก็คือข่าวนะแต่เท่าที่บอกเนี่ยคือจะหมื่นหรือจะหนึ่งเนี่ยมันก็คือติดอ่ะแต่ทีนี้มัน
อืม
มารู้ทีหลังเนี่ยก็ไม่นั่นแหละแต่ต้องบอกว่าคนกัมพูชาเนี่ย น่ารัก จริงไหมจันทา
ใช่ค่ะ
คือบอก ใช่ไหมแต่
ต้องบอกน่ารักอยู่แล้วแหละ
ถ้า <laughs> จันทาแล้วตอนนี้ชายแดนเป็นยังไงบ้างพอรู้ไหมว่าชายแดนค้าขายแล้วมันเป็นยังไงบ้างพอมีโควิดเนี่ย
ชายแดนนะพี่คือยังไงอะชายแดนก็ปกติอะค่ะไม่มีอะไรเพราะว่า
อืม
เขายังไม่มีใครติดเลยอยู่ที่ยังเป็นปอยแปดอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีข่าวบอกว่ามีคนที่อยู่มีประชาชนอยู่ที่นั่นติดเลยแม้แต่คนเดียวเพราะฉะนั้นเริ่มข้าวจากพนมเปญนี่เยอะสุดเขาก็เลยแบบ
อ๋อ
กลัวแบบก็คิดอย่างเดียวว่าอยู่ที่ปริเวณ นั่นแหละค่ะที่เมืองอะพนมเปญใช่ค่ะ
ใช่ไหม ตอนนี้หลักๆเลยก็พนมเปญอันดับหนึ่งเลย
พนมเปญใช่ค่ะหลักๆก็เป็นพนมเปญ
ตัวเลข เพราะว่ามีการคือคนต่อคนน่ะพอคนแล้วไปอยู่ในหมู่หนึ่งหมู่ใหญ่แล้วก็กระจายต่อเนี่ยแล้วก็คือการให้ข่าวสารไม่ทันแล้วตอนนี้ก็เลยยาวเลยแล้วก็ตอนนี้ก็เท่าที่รู้ก็คือนั่นแหละพนมเปญเสียมเรียบแล้วก็กัมพูชาอะไรประมาณนี้แหละ
ใช่ค่ะพี่ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็วันเนี้ย เห็นเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยจะต้องคนที่จะเข้าออกเนี่ยคนที่เข้าออกจะเป็น foreigner อะไรพวกนี้ที่จะเข้าออกที่ขออนุญาตเข้าไปในประเทศกัมพูชาจะต้องวางเงิน 2,000 เหรียญ วางวารันตี 2,000 เหรียญแต่ว่าวันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะนี้ 2,000 เหรียญจะอยู่หรือเปล่า
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วค่ะพี่
อาจจะต้องมีกฎหมาย อาจจะต้องมีกฎหมายข้อกฎหมายใหม่ๆออกมาเกี่ยวกับโควิดที่คนที่จะเข้าออกจากนี้ไปของคนกัมพูชา แน่นอนต้องมีแน่นอน
โอ
ค่ะ
้ โอ้แล้วอย่างนี้
ทีนี้
<laughs> ไม่รู้ว่ามันจะลากยาวขนาดไหนเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่พี่บีมคืออันเนี้ยต้องบอกว่า อย่าว่าแต่ที่กัมพูชาเลยตอนนี้เราเองก็
ใช่ไหมเราเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วพี่บีมเริ่มมาแล้วเนี่ย เริ่มมาแล้วแล้วก็เนี่ยยังดูเนี่ยดูข่าวคนจีนที่ไปทำอยู่ที่ท่าขี้เหล็กที่ปอยเปตไอ้ที่แม่สอดที่เชียงรายอ่ะ
ค่ะ
คนจีนอ่ะพอหนีโควิดจากพม่ามาเนี่ยเขาก็ต้องหนีกลับบ้านถูกไหม ก็เรียนหนีเข้าลาวแล้วก็โดนจับได้ที่คุนหมิงอ่ะ ที่ยูนาน ตอนนี้
อืม
ต้องบอกว่าโควิดนี่ คือเราต้อง เขาเรียกว่าต้องมีความรับผิดชอบสูงสำหรับทุกคนจริงๆความรับผิดชอบสำคัญมากเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเรามีความเสี่ยงเนี่ยเราหนีการควอรันทีนเนี่ย อันนั้นถือว่า ไม่ใช่แค่ทำลายประเทศอย่างเดียวทำลายคนที่เรารักด้วย
อืมใช่
คนแรกเลย แต่พี่บีมนะ
ใช่
จริงๆมันไม่ร้ายแรงหรอกโควิดเนี่ยมันแค่เป็นไข้หวัดใหญ่
อืม
อย่างนึงแต่ว่าพอมันเป็นแล้วมันเป็นเร็วมันติดเชื้อได้ง่าย แล้วก็ พอติดเชื้อได้ง่ายปุ๊บเนี่ยเศรษฐกิจประเทศ แค่วันนี้ก็แย่แล้วเนี่ยเราถือว่าเราเนี่ย
อืม
ประเทศไทยนี่ถือว่าดีที่สุด และอันดับหนึ่งของโลกนะ
ใช่ใช่
ที่ การดูแลโควิดเนี่ย
เรื่องโควิดใช่
แต่จะต้านยังไงถ้าเกิดว่ามีแต่คนอยากเข้าประเทศไทย
อืมใช่ไหมมันเพราะว่ามันแบบ flight จีนอะไรอย่างงี้ก็มาลงกันแล้วถูกไหมคะเนี่ยบิมก็เริ่มเห็นนักท่องเที่ยวจีนกลับมาแล้วอะ
แต่ยังไงแล้วแต่เนี่ยปากท้องมันก็ต้องมาเหมือนกันพี่บีม คือ ความเสี่ยง ที่เสี่ยงกับปากท้องเนี่ย บางทีมันก็ต้องยอมนะพี่บีม
อืม
ความเสี่ยงที่เกี่ยวกับปากท้องมันก็ต้องยอมบางทีนะ แต่ว่าพอเสี่ยงแล้วปากท้องได้แล้วเสี่ยงแล้ว เกิดไปทางงานไปทางในลบเนี่ย ปากท้องอาจจะแย่กว่าที่เคยแย่อยู่นะ
อืม เนาะอืม
อาจจะแย่กว่าที่เคยแย่อยู่ นะแต่ถ้าพี่บีมถ้างั้นก็อย่างนี้พี่บีมก็ยกยอดวันนี้จริงๆอย่างที่พี่บีมบอกนะครับว่าจริงๆวันนี้จะต้องเป็น
จ้ะ
พี่โหน่งมาต่อ EP 3 ในเรื่องของเจาะตลาดชนบทกัมพูชาอย่างไรให้ถึงสวรรค์ในภาคส่วนของที่แบบว่าจะเป็น
ใครตั้งชื่อเนี่ยพี่
<laughs> ต้อง
<laughs>
คนตั้งชื่อเนี่ยไม่รู้ไปไหนละ
ก็พี่ไงใช่ไหมคะ
นะ เอาละ <laughs> ก็เปรียบเทียบอ่ะคือคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะคนที่ประสบความสำเร็จนะถ้าเราจะเปรียบเทียบแบบว่าดูดีๆหน่อยก็คือสำเร็จ ก็คือขึ้นสวรรค์ไงถูกไหมจันทา
ค่ะพี่
จ้ะจ้ะตามนั้นตามนั้น
ถูกไหม นะ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่บีมครับ
ถูกค่ะ
ปิดท้ายรายการ เหมือนกับ ให้ท่านผู้ชมติดตามตอน ไปกลับมา ติดตามพี่โหน่ง
เนี่ยพี่ก็พูดหมดแล้ว
ตอนอาทิตย์หน้านะครับ
พี่ปิดเลย โอเคค่ะสำหรับ ฟังรายการนี้อยู่นะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเรามาอัปเดตเรื่องโควิดเล็กๆน้อยๆเนาะให้แบบ ให้ได้ทราบสถานการณ์กันนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ รับผิดชอบตัวเอง <laughs> แล้วก็อย่าเพิ่งเดินทางไปไหนนะคะ โอ้ถ้าช่วงปีใหม่อะไรอย่างงี้เนาะมันก็เทศกาลด้วยอะแล้วก็ในครั้งหน้านะคะจันทร์หน้าเดี๋ยวเราก็จะเชิญพี่โหน่งมาอีกรอบนึงนะคะ แล้วเราก็จะมาคุยกันเรื่องการตลาดในกัมพูชาหลังจากนี้ ซึ่งมันต้องเข้มข้นกว่าเดิม เพราะว่ามันเป็นการตลาดในช่วงโควิดเวฟ2ค่ะ <laughs> โอเค มาเจอกันใหม่ในไลฟ์วันจันทร์หน้านะคะ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จุมเล็บซัวออกคุณเจริญพี่พิมพ์
จมเรียบเรีย ไม่ใช่จมเรียบซัวค่ะพี่ชัยจมเรียบเรียค่ะ
จุมเล็บ อาจจะเรียบเรีย ออกคุณเจริญ
ค่ะ ค่ะ